ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ต้องไปนมัสการพระธาตุประจำปีมะเส็ง คือ พระเจดีย์เจ็ดยอด จังหวัดเชียงใหม่ โบราณสถานที่เก่าแก่และมีความสำคัญทางพระพุทธศาสนาของประเทศไทย สถานที่เคยมีการประชุมสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่แปดของโลก ที่วัดเจ็ดยอด ซึ่งเป็นวัดพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ เป็นวัดประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีมะเส็งหรือปีงูเล็ก ซึ่งตามความเชื่อของชาวล้านนา พระธาตุประจำปีเกิดของปีมะเส็งก็คือ โพธิบัลลังก์ วิหารมหาโพธิ์เจดีย์ รัฐพิหาร ประเทศอินเดีย แต่เนื่องจากสถานที่ประดิษฐานโพธิบัลลังก์อยู่ไกล จึงอนุโลมให้เป็นพระเจดีย์ที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน ซึ่งก็คือพระเจดีย์เจ็ดยอด หรือมหาเจดีย์พุทธคยา วัดเจ็ดยอด ชื่ออย่างเป็นทางการคือ วัดโพธารามมหาวิหาร เหตุที่ตั้งชื่อวัดก็มีที่มาว่า สมัยพระเจ้าสมเด็จติโลกราช ได้ทรงสดับพระธรรมเทศนา จากสำนักพระภิกษุศรีลังกา เรื่องอานิสงส์ปลูกต้นโพ พระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ใคร่จะปลูกต้นโพ จึงโปรดให้แบ่งหน่อมหาโพธิ์เดิม ที่พระภิกษุศรีลังกานำมาจากศรีลังกา เอามาปลูกไว้ในอารามป่าแดงหลวง เชิงดอยสุเทพ เอามาปลูกขึ้นไว้ในวัดนี้ เพราะเหตุที่ปลูกมหาโพธิ์ในพระอารามนี้ จึงได้รับขนานนามว่า วัดโพธาราม หรือ วัดโพธารามมหาวิหาร ประวัติวัดเจ็ดยอด วัดเจ็ดยอดตั้งอยู่ที่ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ นอกกำแพงเมืองเชียงใหม่ ออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มีเนื้อที่เป็นบริเวณวัดในปัจจุบันประมาณ สามสิบเจ็ด ไร่สามงาน หกสิบเอ็ด ตารางวา ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของวัดอยู่ติดกับถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ ซึ่งเป็นทางคมนาคมสำหรับผู้ที่จะประสงค์เดินทางไปชมปูชนียวัตถุและโบราณสถานของวัดเจ็ดยอดได้สะดวก ในด้านประวัติความเป็นมาของวัด วัดเจ็ดยอดเป็นวัดโบราณและมีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์หนึ่งของอาณาจักรล้านนาไทย กล่าวคือเป็นวัดที่สมเด็จพระเจ้าติโลกราช รัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์มังราย โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โปรดให้หมื่นด้ามพระคต หรือสีหโคตรเสนาบดี เป็นนายช่าง ทำการก่อสร้างศาสนสถาน และเสนาสนะขึ้นเป็นพระอาราม โปรดให้นิมนต์พระมหาเถระ ชื่อพระอุตตมปัญญา มาอยู่ที่วัดเป็นอธิบดีสงฆ์องค์แรกในพระอารามนี้ ที่ได้เทศนาแก่พระเจ้าสมเด็จติโลกราชจนให้เกิดศรัทธา และเชื่อในเรื่องของอานิสงส์ปลูกต้นโพในเวลาต่อมา โบราณสถานที่สำคัญของวัดอันได้แก่ หนึ่ง ซุ้มประตูโขงทางเข้า ศิลปกรรมของซุ้มประตูโขงที่น่าสนใจและน่าชมคือ ลวดลายปั้น ประดับตกแต่งกรอบวงโค้งและหางซุ้มที่เป็นส่วนประกอบซุ้มประตูสองข้าง สอง มหาวิหารเป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญยิ่งในวัดนี้ สมเด็จพระเจ้าติโลกราชโปรดให้ใช้เป็นสถานที่ประชุมพระมหาเถระทั่วราชอาณาจักรล้านนาไทย ในการทำสังคายนาพระไตรปิฎก นับเป็นอัฐมสังคายนาครั้งที่แปดของโลก มหาวิหารแห่งนี้ได้รับการสถาปนาขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันยี่สิบ และ สาม พระอุโบสถหลังแรกของวัดเจ็ดยอด พระเมืองแก้ว พระราชาธิบดี ลำดับที่ สิบสอง แห่งราชวงศ์มังราย ทรงเป็นพระราชนัดดาในสมเด็จพระเจ้าติโลกราช โปรดให้สร้างขึ้นตรงบริเวณที่ถวายพระเพลิงพระศพ พระเจ้ายอดเชียงราย พระราชบิดาของพระองค์ในวัด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่สิบห้า เป็นปีที่เจ็ดในรัชกาล พระอุโบสถหลังนี้กว้าง สามสิบสอง ศอกกับหนึ่งคืบ ส่วนยาว เจ็ดสิบแปด ศอกกับหนึ่งคืบ ที่ตั้งปราสาทนิมิตของพระอุโบสถกว้าง สี่สิบเอ็ด ศอก ยาว หนึ่งร้อยสิบหก ศอก โบราณสถานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งแห่งวัดนี้นั่นก็คือ พระสถูปเจดีย์อนุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าติโลกราช พระยอดเชียงราย พระราชาธิบดีลำดับที่ สิบเอ็ด แห่งราชวงศ์มังราย เป็นพระราชนัดดาในสมเด็จพระเจ้าติโลกราช โปรดให้สถาปนาขึ้นเป็นพระราชานุสาวรีย์ ที่ประดิษฐานพระอัฐิพระราชอัยการ คือพระเจ้าสิริธรรมจักรพรรดิลก หรือสมเด็จพระเจ้าติโลกราช เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามสิบเอ็ด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่